ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าพูดถึงในแวดวงของการผลิตไม้ประดับแล้วนะคะต้องขอชมเชยผู้ผลิตไม้ประดับของเมืองไทยเราจริงๆว่ามีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มุ่งเน้นในการผลิตอย่างจริงจังเรื่องของตลาดไม่ใช่เป็นข้อจำกัดของพวกเขาเลยนะคะวันนี้เราอยากจะนำท่านผู้ชมมาสู่เรื่องราวของการผลิตไม้ประดับในกลุ่มของไม้น้ำซึ่งพี่เกษรบางยี่ขันนั้นถือว่าเป็นบุคคลในวงการผลิตบัวเก่าแก่ของเมืองไทยทีเดียวกลุ่มไม้ประดับที่ผลิตอยู่ดำเนินการได้
ก็มีทั้งไม้น้ำแล้วก็ไม้ดินค่ะ อย่างปงปาล์มต้นใหญ่ๆนี่เขาก็ส่งไปต่างประเทศ นี่ป้าก็จำไม่ค่อยได้ประเทศอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
แสดงว่าณปัจจุบันนี้ที่สวนของพี่เองไม่ได้ผลิตแต่เฉพาะไม้น้ำในกลุ่มของบัว
จ้า จ้า
ไม้ยืนต้นในกลุ่มของปลงปลามก็ผลิตด้วยนะคะเข้ามาสู่เรื่องของความถนัดของสวนพี่ซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าสวนบัวของพี่เกษรนั้น
ป้าปาล์มก็มีจ้า
มีความสามารถในการผลิตบัว ได้อย่างมากมายแล้วก็
ใช่จ้ะ
มีปริมาณที่หลากหลายในสีสันและก็ลูกผสมด้วยนะคะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
นอกเหนือจากบัวแล้วตอนนี้มีต้นไม้ชนิดอื่นไหมคะที่เตรียมจัดส่ง
เตรียมที่ได้ส่งก็ยังมีพวกเหงือกปลาหมอ ผักหนามมันก็ยังได้ลูกค้าก็สั่งปูก็เยอะเวลานั่นก็เจ้าละสามร้อยห้าร้อยป้าทำมาดีๆนะ เขาเอาไปต่างประเทศค่ะก็มี พวกปงปาล์มนี่เขาเอาไปต่างประเทศก็ใส่ตู้เพราะต้นใหญ่เขาก็เอาไป
พันธุ์บัวประดับนี่นะคะ
จ้ะ
ที่ตลาดมีความเคลื่อนไหวและต้องการมากนี่จะมีพันธุ์อะไรอยู่บ้าง
เช่นอย่าง ไดเรคเตอร์นี่เขาจะมีสีสวยเข้มดอกสวยฟอร์มดอกก็สวยจ้ะ
ค่ะแต่นี่รู้สึกจะอมตะ
ค่ะ
พันธุ์นี้
หาสีน้ำเงินแล้วอย่างเป็นสีม่วงเนี่ยคิงบุงคิงด้าเนี่ยก็เป็นสีม่วงจะไม่ใช่น้ำเงินก็เป็นไม้ขยายพันธุ์ง่ายแล้วก็ฟ้าประเสริฐชมพูลาบนี่เป็นบัวเพาะเม็ดได้ขยายพันธุ์ง่าย
จุดแข็งอย่างหนึ่งของสวนบัวที่ว่าเราทำมาเก่าแก่แล้วก็ทำในปริมาณที่เพียงพอที่จะตอบความต้องการของผู้สั่งซื้อได้ก็รักษาความถูกต้องของพันธุ์
จ้ะ จ้ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ซื่อตรงไม่มีการผิด
นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าพูดถึงการผลิตไม้ประดับในกลุ่มของไม้น้ำอดีตนั้นเอ่อเราอาจจะมุ่งเน้นการผลิตแต่เพียงตลาดเมืองไทยเท่านั้นแต่สำหรับปัจจุบันนั้นยังสามารถที่จะขยายไปสู่การขายให้กับผู้ส่งออกลักษณะที่เราจะเตรียมต้นเพื่อจะส่งออกเนี่ย
ลักษณะก็คือล้างให้สะอาดตัดรากเกือบหมดแล้วก็เหลือใบเพียงใบเดียว ก้านดอกค่ะ แล้วก็บรรจุถุง ก็อาจจะใส่สักถุงละ แบบนี้ก็ใส่สักยี่สิบสาม
อ๋อในหนึ่งถุงนี่ใส่ได้หลายต้นเลยนะคะ
ยี่สิบจำ ใส่เวลานั่นต้องใส่เต็มถุงเนี่ยค่ะเรียงไปสักยี่สิบต้น
ค่ะ
เขาสั่งเป็นร้อยเราก็ใส่ถุงละยี่สิบห้าถุงก็ร้อยหนึ่งสั่งสองร้อยสามร้อยแล้วก็แพ็คเรียงตั้ง
แล้วผู้ส่งออกเขาจะไปมีกรรมวิธีในการฆ่าเชื้อโรคเขาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ เขา ค่ะฆ่าเชื้อโรคเราขัดไปเนี่ยเราว่าเกลี้ยงเขาว่ายังไม่เกลี้ยงเขาจะให้พนักงานขัดรากให้ขาว แล้วก็เป่าให้แห้งนะแล้วใส่น้ำยากันเชื้อราฆ่าหนอนอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นหัวก็มีค่ะทำเราเขาสั่งพันธุ์มาอย่างไหนเนี่ยเราก็จะล้างผึ่งให้แห้งขัดให้สะอาดแล้วก็จะใส่ถุงนับจำนวน หัวเล็กมั่งหัวใหญ่มั่งก็คือแล้วแต่พันธุ์นะคะ
ค่ะ
แต่ราคาก็เหมือนเอาไปทั้งใบทั้งต้นเนี้ยก็เขาไปถึงเขาก็ไปแช่น้ำไปเพาะมันจะแตกได้ผลออกมาสีเท่าที่ต้องการเราตกลงกันไว้ ก็คืออันนี้ก็จะได้ลูกค้าได้ส่งกันอยู่เรื่อยอะค่ะ
ค่ะค่ะ
สั่งม่วงก็ได้ม่วงน้ำเงินก็น้ำเงินขาวเหลือง
เราซื้อแต่หัวไปเนี่ยเราไปเพาะเองเลยทำไง
เราก็เอาหัวแค่แช่ลงไปเนี่ย
อ๋อเหรอคะไม่ต้องไป
ค่ะตั้งกัน
ฝังดินตั้งต้นให้เขา
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะไม่ต้องเขางอกขึ้นมาเอง
เหรอคะไม่ต้องมีหัวตั้งหัวคว่ำ
ไม่ต้องค่ะ
อ๋อ
คือเราเอาไปตั้งฟ้ามนี่มันไม่แน่อาจจะไปจับเอายอดมันจิ้มลงไปแล้วตูดขึ้นมาไม่แน่ระวังวางเขาแตกขึ้นมาเองถึงจะตะแคงมั่งอะไรขึ้นเขาก็ขึ้นค่ะ
อ๋อ วันนี้ก็ได้ ทราบถึงทิศทางของไม้ประดับอย่างบัวที่เราเรียกกันว่าเป็นไม้น้ำที่สวยงามนี้สามารถที่จะทำการค้าไปยังตลาดต่างประเทศได้อย่างน่าสนใจทีเดียวค่ะ อยู่กับสาระเรื่องราวของไม้น้ำอย่างบัวกันนะคะ ดอกบัวที่มีลักษณะใบขนาดใหญ่คล้ายกระด้งที่เห็นอยู่นี้เรียกกันว่าบัวกระด้งหรือบัววิกตอเรียนะคะ ประวัติการค้นพบดอกบัวชนิดนี้ก็กล่าวกันว่าพบในสมัยของราชวงศ์วิกตอเรียแห่งประเทศอังกฤษ และมีการศึกษาจนกระทั่งพบว่าบัววิกตอเรียนี้เป็นพืชพื้นเมืองในประเทศบราซิลแถบลุ่มแม่น้ำอเมซอน ซึ่งชื่อสามัญที่รู้จักกันทั่วโลกก็คือ Giant Water Lily นั่นเอง ปัจจุบันในประเทศไทยได้มีการพัฒนาการปลูกเลี้ยงบัวชนิดนี้กันอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นซึ่งหนึ่งในผู้เพาะเลี้ยงในเชิงการค้าก็ได้ถ่ายทอดถึงวิธีการเพาะขยายพันธุ์ไม้ชนิดนี้ให้ฟังว่า
ต้นที่เห็นอยู่นี้ฮะกว่าที่เราจะมาปลูกโตขนาดนี้ใช้เวลาถึงหกเดือนนะครับจากเมล็ดตัวนี้นะฮะ เมล็ดตัวนี้ เขาจะแก่ช่วงก่อนปีใหม่ ตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรพวกนี้เสร็จแล้วเขาแก่เขานี่เขาจะเกิดในฝักดอก พอฝักดอกนี้กลีบเขาหลุดหมด เขาก็จะเป็นตุ้มอยู่เสร็จแล้วเขาจะจมไปก้นบ่อ พอหลังจากนั้นพอเขาจะแตกขึ้นมาเนี่ยเขาจะลอยเหมือนไอ้ถั่วทอดเป็นแผ่นๆนะ ถ้าเราจะเก็บเม็ดขึ้นมา มาเพาะเราก็ช้อนพวกนั้นมาช้อนมาก็มาชำในกระมังพวกเนี้ย ถ้าเราไม่ชำเราก็ปล่อยให้เกิดธรรมชาติถ้าเมล็ด อย่างเดียวเพาะจะได้ใบขยะใหญ่ถึงเม็ดกว่าหรือสองเมตรห้าสิบเนี่ยใช้เวลาเป็นปีครับ แต่ขนาดในกระมังที่ชำเห็นเนี่ยที่พร้อมที่จะออกจำหน่ายนี่ ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนก็จะได้ใบหนึ่งเม็ดกว่าแล้ว
ความน่าสนใจของบัววิกตอเรีย นอกจากจะเป็นบัวที่มีใบขนาดใหญ่ รับน้ำหนักคนได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัมแล้ว ยังมีการนำส่วนต่างๆของบัวมาใช้ประโยชน์ในทางสมุนไพรได้อย่างหลากหลาย สมกับเป็นราชินีแห่งดอกบัวกันทีเดียว